มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับก็คือน้ำป่าไหลหลากที่จันทบุรีนะครับเมื่อช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบริเวณคลองตะเคียนอำเภอเขาคิชกูฏครับเหตุการณ์นี้มีผู้สูญหายทั้งหมดสี่รายครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับหลายๆท่านก็อาจจะเป็นวันหยุดพักผ่อนธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าก็เป็นเสาร์อาทิตย์เดียวกันที่กลายเป็นฝันร้ายของครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่อยู่ในเขตตำบลชากไทยที่พากันมาเล่นน้ำบริเวณใต้สะพานคลองตะเคียนอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีแล้วก็เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากครับทำให้น้ำพัดชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กรวมทั้งหมดตอนนั้นสี่รายพัดหายไปหลังจากเกิดเหตุชาวบ้านก็สามารถช่วยเอาไว้ได้สองรายเป็นผู้ใหญ่หนึ่งแล้วก็เด็กอีกหนึ่งรายทำให้ยังคงมีผู้สูญหายตอนนั้นคือเด็กหญิงเขวิกาชองสกุลอายุห้าขวบช่วงสายๆของเมื่อวานนี้พบ ผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายคือนางสาวธัญญาพรหมสิริอายุสามสิบแปดปี ขณะที่ทางกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้นำกำลังอาสากู้ภัยทางน้ำรวมทั้งเจ้าหน้าที่อาสาเดินเท้าระยะทางกว่าห้ากิโลเมตรภายหลังจากที่ระดับน้ำเริ่มนิ่งและบริเวณริมตลิ่งสามารถเดินสำรวจเส้นทางได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับกระทั่งถึงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งทีมกู้ภัยจึงยุติภารกิจการค้นหาไว้ก่อนแล้วก็จะเริ่มปฏิบัติการใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันรุ่งขึ้น จากนั้นก็เริ่มค้นหาครับตั้งแต่ช่วงเช้าไปเริ่มต้นใหม่ที่จุดเกิดเหตุคือสะพานคลองตะเคียนโดยตลอดเส้นทางจนถึงคลองสะพานเหล็กก่อนจะออกคลองวัดกระทิงก็ยังไม่พบผู้สูญหายแต่อย่างใดครับคุณแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบที่สูญหายอยู่ตอนนี้ก็คือเล่าทั้งน้ำตานะครับบอกว่าไม่คิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้จะมาเกิดขึ้นกับลูกสาวของตนเองเพราะปกติเนี่ยลูกจะอยู่กับคุณตาคุณยายทุกวัน แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย ไม่ทราบว่าทำไมจึงเอออยากจะออกมาเล่นน้ำกับผู้เป็นป้าซึ่งคุณป้าเนี่ยก็คือผู้ที่เสียชีวิตนะครับคุณธัญญามาเล่นน้ำด้วยกัน แม้ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับความหวังคงจะเหลือไม่มากแล้วแต่เธอก็วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะพบลูกของตัวเองนะครับ
เมื่อวาน ตอนเช้าหนูนั่งกินข้าวกับลูกเขาถามหนูมาคำหนึ่งว่าแม่รักหนูไหม
อืม
นั่นคือคำสุดท้ายที่เขาคุยกับหนู
ครับ
และรูปสุดท้ายที่หนูเจอที่หนูเห็นก็เป็นตอนที่เพื่อนหนูส่งรูปมาให้ที่เขาไปเล่นน้ำกัน
อืม
หนูมารู้ข่าวอีกทีหนึ่งตอนที่พี่สาวอีกคนนึง เขาเรียกหนูไปเขาบอกว่าให้ไปดูหลานชายกับพี่สาวคนโตแล้วบอกว่าพี่สาวโดนน้ำพัด
อืม อืม
แต่เขาไม่บอกว่าลูกหนูอะอยู่ด้วยหนูเพิ่งมารู้ก่อนที่จะถึงที่เกิดเหตุว่า
อืม
พี่สาวคนรองอ่ะโทรบอกว่าลูกหนูยังไม่ได้กลับบ้าน ลูกหนูก็ไปด้วยนะ หนูขอให้เจอลูกหนูเร็วๆจะเจอในแบบไหนก็ได้แต่ขอให้เอาลูกหนูคืนมา หนูขอพาลูกหนูกลับบ้าน
ส่วนลูกสาวของคุณธัญญาครับคุณธัญญาเนี่ยเสียชีวิต ลูกสาว อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ รอดตายปาฏิหาริย์แต่ว่า อยู่ในอาการที่ยังตกใจอยู่เพราะเห็นคุณแม่เนี่ยถูกน้ำพัดหายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากฟื้นคืนสติมาแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าน้ำป่านั้นมาเร็วมากมีเสียงดังแล้วน้ำก็พัดมาแรงพาทั้งแม่ทั้งน้องจมหายไป ส่วนตนเองเนี่ยถูกน้ำซัดมาอยู่ที่ตลิ่งจึงร้องขอให้ชาวบ้านช่วยและที่สุดแล้วก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมาครับ
หนูถามน้องว่า ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ฟื้นขึ้นมาจำความได้อ่ะ น้องเห็นอะไรบ้างน้องบอกว่าน้ำอ่ะมันมาแรงมากพัดหมา พัดแม่แล้วก็หลานห้าขวบแล้วก็เป็นแฟนแม่อีกคนหนึ่งไปหนูมาไม่ทันตอนที่เขาเจอน้องอะค่ะแต่เขาบอกว่าห่างจากสะพานประมาณกิโลนึง
สะพานนี้ใช่ไหม
สะพานข้างนอกน้าบอกว่าน้องอ่ะเกาะริมตลิ่งไว้แล้วเรียกให้ชาวบ้านช่วยปกติแม่หนูอ่ะเขาชอบพาเขาชอบพาลูกเขาอ่ะคือน้องหนูอ่ะมาเล่นน้ำอยู่ประจำเหมือนแบบเขา เขาไม่มีอะไรทำแล้วน้องอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำเขาก็เลยพาน้องมาเล่นตรงนี้ประจำ
แล้วก็ล่าสุดทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเรือออกช่วยกันค้นหาอย่างต่อเนื่องครับตลอดเส้นทางคลองตะเคียนระยะทางหลายสิบกิโลเมตรซึ่งก็ยังคงค้นหาอยู่ภายในอำเภอเขาคิชกูฏหลังจากนี้จำเป็นต้องให้พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ริมคลองสังเกตละครับในบริเวณใกล้เคียงก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อาจจะพบร่างน้องนะครับในบริเวณที่อยู่แถวแถวอำเภอเขาคิชกูฏครับ